ตรุษสงกรานต์เรากลับบ้านเรามาเล่นน้ำกัน มารดน้ำดำหัวพ่อแม่ลุงป้านายาย ตรุษสงกรานต์เป็นเทศกาลชุ่มฉ่ำหัวใจ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนไกลๆก็ต้องกลับมา สงกรานต์
สวัสดีครับท่านผู้ชมชาวลพบุรีที่เคารพทุกท่านครับ ในโอกาส วันมหาสงกรานต์นะครับซึ่งเป็น ประเพณีการเถลิงศกใหม่ของชาวไทยนะครับ ก็ขอให้พี่น้องชาวลพบุรีและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอความเป็นสิริมงคลนะครับของ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวลพบุรีเคารพนับถือนะครับโดยเฉพาะยิ่งศาลเจ้าพ่อพระกาฬ ได้โปรดดลบันดาลให้พี่น้องชาวลพบุรี ได้มีแต่ความสุขนะครับคิดหวังสิ่งใดให้สมปรารถนา ในเทศกาลสงกรานต์นั้นนะครับเป็นเทศกาลประเพณีไทยที่ดีงามมาแต่อดีตนะครับนอกจากเป็นการเถลิงศักราชใหม่ตามความเชื่อของชาวไทยแล้ว เป็นประเพณีที่เป็น จุดรวมนัดหมายของคนในครอบครัวนะครับที่จะกลับมาพบกันนะครับ พี่น้องชาวลพบุรีที่อยู่ต่างจังหวัดก็จะกลับมารดน้ำขอพรบุพการีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีงามที่อยากให้พวกเราได้สืบทอดดำรงไว้นะครับเพราะการที่ได้กลับมาเยี่ยมเยียน มารดน้ำขอพรบรรพบุรุษของเรานั้นนะครับเป็นสิ่งที่มงคลอย่างยิ่งนะครับถ้าปราศจากคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าที่มีพระคุณต่อเราเลี้ยงดูเรามาแล้วนะครับให้การศึกษาให้การกล่อมเกลาเลี้ยงดูแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้เติบโตมีการทำงานมีฐานะที่มั่นคงนะครับหรือแม้ไม่มั่นคงนะครับสิ่งหนึ่งที่เราควรที่จะต้องแสดงออกก็คือ การเคารพต่อท่านนะครับกลับมารดน้ำขอพรซื้อผ้าสักชิ้นหนึ่งขนมสักกล่องหนึ่งนะครับหรือของฝากเล็กน้อยมาคารวะมาฝากท่านผมถือว่าพ่อแม่นะครับผู้ใหญ่ทุกคนมีความสุขนะครับอยากให้พวกเรารักษาประเพณีเหล่านี้ไว้สิ่งที่สองนั่นก็คือในเรื่องของการ จะช่วยกันจรรโลงประเพณีอันดีงามไว้การเล่นน้ำด้วยความสุภาพตามครรลองของประเพณีนะครับไม่มีความรุนแรงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งดินสอพองบ้านเรานั้นนะครับต้องถูกนำมาใช้ที่ถูกต้องประพรมกันตามประเพณีนะครับปัจจุบันนี้หลายที่กลัวดินสอพองเนื่องจากว่าดินสอพองถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดบางทีก็เป็นเครื่องมือที่ทำให้วัยรุ่นที่มีความคะนองนะครับเอาดินสอพองไปแล้วก็มีการลวนลามนะครับทำให้ดินสอพองกลายเป็นผู้ร้ายดินสอพองเป็นโอท็อปที่สำคัญของลพบุรีเรานะครับเราต้องช่วยกันตอกย้ำว่าดินสอพองไม่ใช่ผู้ร้ายนะครับดินสอพองเป็นเครื่องมือเป็นเครื่องที่เราได้ใช้ในการประเพณีสงกรานต์มาแต่อดีตนะครับจะต้องช่วยกันรักษาไว้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือประเพณีไทยเรานั้นนะครับเราต้องรักนวลสงวนตัวนะครับการแต่งเนื้อแต่งตัวที่เป็นเรื่องของความโป๊เปลือยนะครับหรือสร้าง ไม่ถูกต้องตามประเพณีไทยนะครับต้องช่วยกันปรับปรุงนะครับย้อนกลับมาแต่งเนื้อแต่งตัวกันให้เรียบร้อยตามประเพณีไทยโดยเฉพาะการเข้าวัดเข้าวานะครับต้องคำนึงถึงในเรื่องนี้อย่างมากนะครับก็ขอฝากนะครับท่านผู้ปกครองทุกท่านได้ช่วยกันแนะนำนะครับกำชับกำชาลูกหลานนะครับสำคัญที่สุดในปีนี้สงกรานต์ต้องเป็นสงกรานต์ที่ปลอดภัยนะครับไม่เกิดอันตรายใครที่เมานะครับขอร้องว่าอย่าจับรถนะครับให้เพื่อนขับให้ญาติขับให้น้องขับนะครับท่านอย่าขับรถเลยนะครับถ้าเมาแล้วปีนี้หน่วยราชการที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยนะครับใช้มาตรการยึดรถอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้นอกจากที่จะลพบุรีเราจะเป็นประเพณีที่รักษาประเพณีไทยดั้งเดิมให้ยั่งยืนยาวนานแล้วนะครับลพบุรีเราจะเป็นประเพณีสงกรานต์ที่คำนึงถึงว่าธรรมไทยที่ถูกต้องที่ดีงามและสำคัญที่สุดจะต้องเป็นประเพณีสงกรานต์ที่ปลอดจากการสูญเสียชีวิตหรือบาดเจ็บนะครับถ้าพวกเราช่วยกันผมเชื่อว่าสงกรานต์ลพบุรีปีนี้จะมีแต่ความสุขอย่างแน่นอนครับ